ผมเริ่มเคลียร์ตัวเองว่าถ้าจะอยู่แบบพอเพียงต้องเคลียร์อะไรบ้าง อะไรต้องตัดอะไรไม่จำเป็นหรืออะไรจำเป็น น่าจะมากกว่า 5 ปี ที่ผมวางแผนการเงิน เคลียร์ดอก เคลียร์ต้น เคลียร์บ้าน เคลียร์รถ มันก็เบาตัวแล้ว ความคิดกับทุนสำรองอีกส่วนหนึ่งบางส่วนไม่มากน้อยแต่ว่าถามว่าถ้าเรา ตกผลึกคำว่าพอเพียงเนี่ยเงินเท่านี้เราอยู่ได้ สวัสดีครับ ผมชื่อสุรเดชกุลกลางนะครับ พึ่งตนรุ่นที่ 5 นะครับ อบรมที่ศูนย์พันนาที่ปากช่อง แรกเริ่มเลยก็คือผมจบ วิทยาศาสตร์การกีฬา รู้จักโครงการนี้จาก เพจ Facebook ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเด้งมาจากการ search ที่เกี่ยวกับกสิกรรมธรรมชาติ หรือการเกษตรอะไรเงี้ยครับผมว่าเพราะเดิมทีก็คือพูดง่ายๆก็คือ เป็นพื้นเพเป็นคนบ้านนอก เกินครึ่งชีวิตอ่ะมันจะใช้ชีวิตแบบคนเมือง ตั้งแต่เรียนก็คือเป็นอยู่หอกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ คืออยู่บ้านน่ะน้อยมาก เรียนจบก็คือเข้ากรุงเทพทำงานฝึกงานตั้งแต่ฝึกงานทำงานต่อจนเกินครึ่งชีวิตครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่ะมีความตั้งแต่เริ่มทำงานเนี่ยเรามีความสนใจว่ามีความฝันอยู่แล้วว่า สักวันหนึ่งเราทำงานหรือเราเกษียณหรือเราเก็บเงินได้หรือตามเป้าหมายคือถ้าเราเกษียณ เหมือนอาจจะคิดเหมือนคนทั่วไปที่ส่วนใหญ่เขาคิดอยู่แล้ว <coughs> เราก็ฝันว่าอยากจะมีบ้านมีสวนมีอะไรมาอยู่แบบในมุมสงบในมุมธรรมชาติอยู่แล้ว ทีนี้ในระหว่างทำงานหรือวันหยุดอะไรเงี้ยเราก็จะมีความศึกษาหรือหาข้อมูลอยู่เรื่อยๆอย่างหยุดเสาร์อาทิตย์เงี้ยบางทีก็ไปศูนย์เราก็ไปดูเอ๊ะมีศูนย์มาบเอื้องมีศูนย์ภูมิรักษ์ หรือมีสวนเกษตรตรงไหนที่แบบวันหยุดเราก็ขับรถไปดู ไปเที่ยวไปดูไปหาข้อมูลอะไรเงี้ยครับคือเราจะวนเวียนอยู่กับประมาณนี้อยู่แล้ว พอมาเจอโครงการนี้ก็เลยแบบมันตรงกับที่เราต้องการน่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร มีแผนที่ให้เราเดินได้ชัดขึ้นว่า เราจะไปยังไงแต่พอมาฝึกที่พนา มันภาพมันชัดหนึ่งพูดง่ายๆคือเราศรัทธาในศาสตร์ของพระราชากับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ผมได้แนวทางที่ชัดเจนผมได้แผนที่ที่เขาวาดเส้นการเดินทางแผนการปฏิบัติวิธีการปฏิบัติจนทำให้ได้ความมั่นใจที่จะออกมาปฏิบัติจากเดิมที่ยังไม่ได้อบรมหรือไม่ได้เข้าไปในโครงการเนี่ยเรามีแค่ความคิดความศึกษาหาไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้มีความกล้าที่จะตัดสินใจเปลี่ยนชีวิต แต่พอมาเข้าโครงการพึ่งตนเพื่อชาตินี่บอกเลยว่า กล้าตัดสินใจตั้งแต่วันแรกคือปกติยังทำงานอยู่ ใช้วันหยุดพักร้อน ลาไปอบรม สมัยตอนที่อบรมรอบแรกมันจะมีรอบ1วันก่อนไปที่พันนาอีก5วันใช่ไหมพอหลังจากจบ5วันเนี่ยผมกลับไปเขียนใบลาออกเลยเพราะผมรู้แล้วว่ามันชัดแล้ว มันตรงกับที่เราเดินหาหรือเสาะหา ความรู้ที่ได้จากโครงการภาพชัดๆเลยก็คือการออกแบบพื้นที่เราก็เก็บตรงนั้นมาเพราะว่าเรารู้แล้วภาพเดิมตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่ถมใหม่ดินก้นบ่อครับแล้วมันก็จะไม่มีค่อยมีหญ้ามีพืชพันธุ์อะไรขึ้นสิ่งแรกคือปรับปรุงพื้นที่ ความรู้นี่ถามว่าเปลี่ยนนี่เปลี่ยนอยู่แล้วครับเพราะว่า มันเป็นความรู้ ใหม่ที่เราไม่เคยได้สัมผัสในชีวิตประจำวันเช่นเขาทำเกษตร ไม่ใช้เคมีเขาทำกันยังไงแต่อย่างเงี้ยพอเรามาฝึกอ๋อเรามารู้จักน้ำหมักมารู้จักจุลินทรีย์มารู้จักการทำปุ๋ยหมักแบบต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้ได้อะไรตรงนั้นมาเพื่อเอามาใช้จริงได้อย่างเงี้ยครับ หลังจากที่อบรมเสร็จสิ่งแรกเลยที่เปลี่ยนหลังจากไม่ได้ทำอะไรเลยคือเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองตั้งแต่จบ5วันเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่อยู่ในเมืองแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เรารู้แล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าเราจะมาอยู่แบบพอเพียง สิ่งเนี้ยไม่ใช่แน่ๆเราก็ไม่ทำพอเราตัดสินใจมาทางนี้นะเรารู้แล้วว่าก็ไม่จำเป็นแล้วบางงานไม่จำเป็นแล้วก็ตัดกลับมาสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือ ดูพื้นที่ตัวเองก่อนทำอะไรได้บ้างมันบริบทประมาณไหนค่อยๆวางแผนค่อยอะไรโดยมีพี่พิทักษ์แล้วก็กลุ่มเพื่อนพึ่งตนเขาก็มาช่วยดูมาปรึกษาดูเราไม่ได้เดินคนเดียวพอเราอบรมออกมาปุ๊บเราจะมีเพื่อนเราจะรู้จักคนนู้นคนนี้มันเป็นเครือข่ายมี connection ที่ช่วยเหลือกันนะครับถ้าเรา ตกผลึกคำว่าพอเพียงเนี่ยเงินเท่านี้เราอยู่ได้น้ำฝนกินได้ผัก กินได้ของมันเรามีหมดถ้าไม่รู้จักคำว่าพอเพียงเขาจะไม่มองเห็นสิ่งรอบข้างเอามาเป็น ของกินของใช้เอะอะจะกินเมนูอะไรทีเขาจะนึกถึงตลาดนึกถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่คือตื่นมาปุ๊บเรามองรอบบ้านก่อน ว่ารอบบ้านมีอะไรแล้วจะเอามาทำอะไรกินได้บ้างอันนี้คืออย่างแรกมันก็จะประหยัดได้แล้ว
ผลกระทบหรือ Impact ที่เกิดขึ้น ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชนรอบข้าง สังคมรอบข้างมีอะไรบ้างครับ
ผลกระทบก็ถ้าในการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจมาแบบเนี้ย มันมีผลอยู่แล้วครับคือหนึ่ง อย่างง่ายๆคืออย่างแม่ก็ไม่อยากให้ออกอยู่แล้ว แม้กระทั่งที่ทำงานอย่างเงี้ย
แม่ยังไงอ่ะ
ที่ทำงานเขาก็งงออกทำไม กับแม่คือเป็นธรรมดาปกติเราเคยมีเงินมีเงินเคยมีเงินส่งให้ใช้เคยมีรายได้อย่างเงี้ย เขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ปัจจุบันเขาก็ มีความคิดที่เห็นด้วยเยอะขึ้นจากที่เรามาอยู่ ตื่นเช้ามาเขาก็เนี่ยแปลงผักแปลงอะไรเนี่ยก็ปล่อย ให้แม่เขาทำเขาก็ได้ออกกำลังกายได้อะไรของเขาไปปลูกผักปลูกอะไรได้ กินเขาก็จะมีกลุ่มพี่น้องเดินไปเดินมาเรียกกันมาเก็บผักแบ่งกันอะไรเงี้ยเป็นภาพที่ผมก็หวังไว้ว่าคือ ให้มันอยู่แบบเอื้อกันในชุมชนในสังคมไม่ใช่แบบอยู่แบบ อยู่บ้านนอกแต่ตอนนี้พฤติกรรมคนบ้านนอกมักจะใช้เหมือนคนในเมืองเข้าไปทุกวันคืออยู่แบบตัวใครตัวมันบ้านใครบ้านมันเงี้ยเอะอะก็ซื้อของกินซื้ออะไรเงี้ย
เป้าหมายในอนาคตวางแผนไว้ว่ายังไงในการจัดการพื้นที่ตรงนี้ครับ
ถ้าในพื้นที่ของส่วนตัวในแปลงนะในแปลงของตัวเอง เอาภาพกว้างๆเลยก็คือเพิ่มปรับปรุงสภาพ ดิน ปรับปรุงแล้วก็จัดการบริหารแหล่งน้ำในพื้นที่ของตัวเองให้พอใช้ให้เหมาะสม แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ ส่วนถ้าเป้าหมายในด้านสังคมที่กลุ่มของพวกเราทำอยู่เป้าหมายก็คือเราพยายามสานต่อแล้วก็สื่อสารให้มีคนเข้าใจศาสตร์ของพระราชาให้เข้าใจในเศรษฐกิจพอเพียง ให้ได้มากที่สุดให้เข้าถึงกลุ่มคนให้มากที่สุด
อยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ไหมครับ
เป็นสถานที่พบปะ <laughs> หรือ อย่างเงี้ยเหมือนที่เรามาอย่างเงี้ย มาพบกันสำหรับคนที่มีอุดมการณ์หรือวิธีการเดียวๆกันมีจุดรวมกันสักที่หนึ่ง อาจจะเป็นกิจกรรมต่อไปในสังคมแต่ว่ามันเป็นศูนย์รวมกันเป็น ย่อยๆสักส่วนหนึ่งไม่ถึงขั้นกับว่ามันเป็นศูนย์เรียนรู้เหมือนที่ศูนย์ใหญ่ที่ทำมีฐานนู่นฐานนี่อะไรต่างๆกี่ปาฐานแต่อย่างน้อยคือให้มันเป็นศูนย์รวมพล ที่มีอุดมการณ์มีวิธีการเดียวกัน มาร่วมกันคิดร่วมกันสร้างกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วง ที่โควิดระบาดอะค่ะ ได้รับผลกระทบอะไรจากตรงนี้ไหมคะ
ถ้าผลกระทบจากโควิดตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพยังทำงานอยู่เนาะผลกระทบมันมีแน่นอนเหมือนทุกคนหนึ่งออกไปทำงานไม่ได้คือรายได้น้อยลงเพราะมันออกไปไหนก็ไม่ได้ในมุมมองและจังหวะนั้นที่เราอยู่ในสังคมเมืองเราจะเจอทั้งตอนที่ใช้ชีวิตในเมืองกับตอนที่มากักตัวอยู่บ้านเนี่ยข้อแตกต่างมันต่างกันมากเลยตรงที่ว่ากักตัวอยู่บ้านรายจ่ายเราน้อยมากน้ำดื่มน้ำผลที่เราเก็บไว้ได้กินไม่ต้องไปซื้ออาบน้ำอาบท่าซักผ้าต้นทุนมันต่ำไม่ต้องไปหยอดเหรียญพวกอะไรอาหารเนี่ยไข่ไก่เรามีกินมันไม่ได้แบบว่าจำกัดเหมือนในคนในเมืองแต่มาอยู่แบบเนี้ยมันอยู่ได้อย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพสองอย่างในเวลาเดียวกันมัน ตัวผมมันสัมผัสได้ในสองบรรยากาศมันเลยทำให้ภาพมันชัด ถ้าคำว่าคิดยังไงกับศาสตร์พระราชาถ้าในส่วนของคนเมืองหรือตอนที่ผมใช้ชีวิตในเมืองมันก็อาจจะ ตอบโจทย์ได้ ไม่เต็มที่นะหมายถึงว่ายังดูยากไปสำหรับคนเมืองแต่ถ้าสำหรับคนชนบทหรือคนที่มีพื้นที่ผมว่ามันใช่ใช้ทรัพยากร ตัวเองที่มีอยู่พัฒนาศักยภาพขึ้นมามันจะเป็นความมั่นคงและเป็นอะไรที่ต่อยอดไปเนี่ยถ้าคำว่าศาสตร์พระราชาผมก็จะนึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมรอบรั้วเนี่ยมันมีผักอะไรกินได้บ้างบางอย่างคนก็ไม่รู้ยิ่งคนรุ่นใหม่ๆไม่รู้เลยผักอะไรกินได้บ้างอยู่ริมรั้วแท้ๆกินได้แต่ไม่เคยเก็บกินอย่างเงี้ยกลายเป็นว่านึกจะกินผักสักอย่างคือนึกถึงตลาดนึกถึงซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเรากลับมามองปุ๊บเอาเขาเรียกว่าศึกษาให้มันเยอะขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าทุกอย่างมันกินได้เกือบทั้งหมด ตามชื่อโครงการเลยคือ คนพึ่งตนต้องมีคือหนึ่งพึ่งตนเองให้ได้อย่างไม่ต้องถึงกับมั่นคงอะไรมากก็ได้คือยังชีพได้ดำรงชีพได้ความมั่นคงมันจะค่อยๆเพิ่มมาอยู่แล้ว แต่ในระหว่างเนี้ยในระหว่างที่เราพึ่งตนได้ยังชีพได้เนี่ยเราจะทำอะไรเพื่อไม่ต้องถึงกับระดับชาติเหมือนชื่อโครงการก็ได้แต่อย่าลืมว่า คำว่าชาตินี่มันก็เริ่มจาก ครอบครัว
เออ
ญาติพี่น้องสังคมข้างๆรวมกันเป็นหมู่บ้านรวมเป็นตำบลอำเภอใช่ไหม เริ่มเลยก็คือเริ่มจากครอบครัวเนี่ยจุดเล็กๆเนี่ยแทนที่เราจะช่วยตัวเองได้เนี่ยผมคนเดียวผมหากินให้อยู่ได้อยู่แล้ว แต่เราก็ไม่เลือกที่จะไปอยู่คนเดียวเพื่อเอาตัวรอดนึกออกไหม เราก็ต้องแบบเฮ้ยทำยังไงญาติพี่น้องเราครอบครัวเราจะรอดไปด้วย หลังจากญาติพี่น้องเรารอดไปด้วย ทำยังไงให้ คนรอบข้างในชุมชน คนในหมู่บ้านก่อนทำยังไงให้เขาไปด้วยได้อยู่รอดด้วยได้มั่นคงด้วยได้อย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายครับ อยากฝากอะไรไว้กับให้ทางพี่พึ่งพี่หมีบ้าง
ขอบคุณพี่พึ่งพี่หมีแล้วก็ คณะทำงานทุกคนนะครับที่ทำให้มันมีโครงการนี้ขึ้นมาอย่างที่เล่าให้ฟังคือผมตัดสินใจ เปลี่ยนชีวิตและมั่นใจก็คือโครงการนี้เลย 100% คือพอเจอโครงการนี้มันทำให้ผมตัดสินใจได้เร็วขึ้นผมไม่ต้องไปรอเกษียณ60แล้วค่อยมาเปลี่ยนชีวิตแบบนี้มันใช่มันมีแนวทางแล้วที่ชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองเนี่ยมันเพื่อชาติผมชอบวัตถุประสงค์ของโครงการที่เขาต้องการ ให้คนที่วิกฤตเอาตัวรอดช่วยเหลือตัวเองได้แล้วต่อยอด ออกไปสู่ผู้อื่นพี่พึ่งพี่มิหรือทีมงานยังติดตามยังรอสืบถามสอบถามประสบปัญหาอะไรบ้างจะมีกิจกรรมอะไรบ้างมีอะไรที่ทางส่วนกลางหรืออะไรจะมาช่วยได้ไหมอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็ ยังช่วยเหลือ support หลายๆอย่าง ทั้งทีมงานทั้งอะไรต่างๆที่เวลาเราจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกทอดทิ้งต้องขอบคุณที่พึ่งที่มีแล้วก็ทุกๆคนทุก ที่เป็นทีมทำงานนะครับ
โคนสายรหัสพึ่งตนบ้านหนองสแกสุดยอด 3 2 1 พึ่งตนบ้านหนองสแกสุดยอด เย้